เป็นมนุษย์ เป็นได้ เพราะใจสูง
คนมีบุญ เกิดมามีแต่คนช่วยเหลือ ถือว่ามีบุญ แต่ว่าเกิดมาแล้วได้ช่วยเหลือคนอื่นๆ เป็นคนมีบุญมากกว่า พระโอวาท สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก คนมีบุญใช่ทำบุญทำทานมาก แต่ยังยากยุ่งแท้แพ้ปัญหา คนมีบุญใช่ถือศีล ภาวนา แต่ยังคว้าเรื่องทุกข์มาสุขใจ คนมีบุญจะอยู่ง่าย และกินง่าย ใจสบายยิ้มแย้ม และแจ่มใส ไม่หงุดหงิดไม่ถือสา หาความใคร ให้อภัย ปล่อยวาง ว่างและเบา คนมีบุญ ใช่ยกตน เหนือคนอื่น ไม่ขมขื่นว่าต่ำต้อย ด้อยกว่าเขา ไม่เห็นใคร ต่ำต้อย ด้อยกว่าเรา รู้รับเอา คำเตือน มาเตือนตน คนมีบุญเห็นใคร ไหนเดือดร้อน ช่วยผันผ่อน เต็มกำลัง มิหวังผล แต่ถ้าเกินจะช่วยได้ ไม่กังวล รู้ว่าคน มีขวากวิบากกรรม คนมีบุญ อยู่ที่ไหน ก็ไร้ทุกข์ เมื่อยามสุข ก็มิปลื้มจนดื่มด่ำ เมื่อมีทุกข์ ขุกเข็น ก็เห็นธรรม ทุกสุขนำให้สติ ได้ปริบาน คนมีบุญ อาจมิใช่ อยู่ในวัด ปฏิบัติ ได้ดี อยู่ที่บ้าน คนมีบุญฝึกพลัน ให้ทันการ อย่ารองานบังสกุล ให้บุญเรา ณภาลัยสุวรรณธาดา
ตัวตาย ก็สมหมายที่เกิดมา อย่าเชื่อเลย